สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ครูยุพิน ในช่อง Math KruYupin ค่ะ ค่ะนักเรียนคะ สถิติศาสตร์นะคะ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคน เพราะว่ามีประโยชน์ในชีวิตของเราในหลาย ๆ ด้านนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนประโยชน์ของสถิติศาสตร์ในด้านต่างๆ และนอกจากนี้นะคะ เรายังพบว่าปัจจุบันมีข้อมูลข่าวสารต่างๆ มากมาย ที่เราจะได้รับในแต่ละวันนะคะ ในคลิปนี้ครูก็จะมาพูดถึงการวิเคราะห์และประเมินค่าข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับ ว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ในคลิปนี้จะอธิบายให้หมดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมได้เลยค่ะ ความหมายของสถิติศาสตร์ สถิติศาสตร์หมายถึง วิชาที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล และสรุปผลจากข้อมูลที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำมาตอบคำถาม อธิบายปรากฏการณ์ หรือประเด็นที่สนใจ ประโยชน์ของสถิติศาสตร์ในด้านต่างๆ ครูจะขอยกตัวอย่างในบางด้านนะคะ 1. ด้านการศึกษา รัฐบาลสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับประชากรก่อนวัยเรียน และวัยเรียน บุคลากรทางการศึกษา ปริมาณการผลิตและพัฒนาครูในแต่ละสาขาวิชา จำนวนสถานศึกษา และค่าใช้จ่ายในแต่ละระดับการศึกษา มาวิเคราะห์เพื่อกำหนดนโยบาย และวางแผนพัฒนาการศึกษา และกระจายอำนาจทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ 2. ด้านการเกษตร รัฐบาลสามารถนำข้อมูลเกี่ยวกับครัวเรือนที่ทำการเกษตร พื้นที่การเพาะปลูก ผลิตผลทางการเกษตร ราคาสินค้าเกษตร เครื่องมือเครื่องใช้ทางการเกษตร แหล่งน้ำและการชลประทาน และความต้องการสินค้าทางการเกษตรของผู้บริโภค มาวิเคราะห์เพื่อให้คำแนะนำในการวางแผนการเพาะปลูกกับเกษตรกร ในฤดูกาลถัดไปได้ ด้านที่ 3 ด้านการผลิต การวางแผนผลิตสินค้าออกจำหน่าย ควรเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ว่าสินค้านั้นเป็นที่ต้องการของตลาดหรือไม่ ผู้ผลิตมีกำลังการผลิตเท่าใด ควรจำหน่ายสินค้าที่ใด และทำอย่างไรผลผลิตจะมีอย่างต่อเนื่อง และได้สินค้าที่มีคุณภาพเป็นต้นค่ะ ด้านที่ 4 นะคะ ด้านผู้บริโภค การตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า สามารถนำสถิติศาสตร์มาใช้ โดยเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่ต้องการ และนำข้อมูลที่ได้ไปวิเคราะห์หรือเปรียบเทียบข้อมูลจากร้านค้าต่างๆที่สำรวจ เพื่อนำมาตัดสินใจว่าจะซื้อสินค้าเหล่านั้นหรือไม่ค่ะ ยังมีประโยชน์ของสถิติในด้านต่างๆอีกมาก นักเรียนลองค้นคว้าดูนะคะ รู้เท่าทันข้อมูล ปัจจุบันข้อมูลที่เราพบในแต่ละวันนะคะ ล้วนแล้วแต่มีมากมาย ในการที่เราจะตัดสินใจนะคะว่าข้อมูลเหล่านั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของสถิติศาสตร์ด้วยนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ ผลสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนที่มีต่อระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียน พุทธศักราช 2563 ผลปรากฏว่า 62.7% รู้สึกดี 29.8% รู้สึกเฉยๆ 3.5% รู้สึกไม่ดี จากข้อมูลนักเรียนคิดว่าผลการสำรวจดังกล่าวน่าเชื่อถือหรือไม่เพราะเหตุใด ถ้าเราดูแบบผิวเผิน เราอาจจะคิดว่าผลสำรวจดังกล่าวอาจจะดูปกตินะคะ แต่ถ้าเราพิจารณาให้รอบคอบแล้ว ก็จะพบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ได้บอกรายละเอียดในการสำรวจ เช่น จำนวนนักเรียนทั้งหมดที่สำรวจ และเมื่อนำร้อยละนะคะหรือค่าเปอร์เซ็นต์นะคะมารวมกัน ก็จะพบว่าไม่ครบ 100% ดังนั้นจึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่าข้อมูลดังกล่าวน่าเชื่อถือหรือไม่ค่ะ เราไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่ง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ถ้าโรงเรียนแห่งนี้ได้สอบถามความสูงของนักเรียนทั้งหมดในโรงเรียน พบว่าความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งหมดคือ 140 เซนติเมตร จึงสรุปว่านักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้สูงประมาณ 140 เซนติเมตร จงพิจารณาว่าข้อสรุปดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่เพราะเหตุใด โดยทั่วไปค่าเฉลี่ยเลขคณิตมักจะเป็นค่าที่พบในการรายงาน แต่สำหรับข้อมูลชุดนี้อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมนักค่ะ เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ด้วยอายุที่อยู่ในวัยที่แตกต่างกัน ดังนั้นความสูงที่เหมาะสมของแต่ละช่วงวัยก็จะแตกต่างกันตามไปด้วย ดังนั้นการใช้ค่าเฉลี่ยเพื่อจะบอกความสูงเฉลี่ยของนักเรียนทั้งโรงเรียนจึงไม่ค่อยเหมาะสมนักค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ แผนภูมิแท่งต่อไปนี้แสดงรายได้ของบริษัทแห่งหนึ่ง ในปีพ.ศ. 2561 และปีพ.ศ. 2562 จากแผนภูมิแท่งรายได้ ปีพ.ศ. 2562 เป็น 3 เท่าของปีพ.ศ. 2561 ใช่หรือไม่ ถ้าดูจากแผนภูมิแท่งนะคะ ถ้าเราพิจารณาจากความสูงของแท่งแสดงรายได้นะคะ ก็จะเห็นว่ารายได้ของบริษัทแห่งนี้ในปีพ.ศ. 2562 ก็จะมีค่าประมาณ 3 เท่าของปีพ.ศ. 2561 แต่ถ้าเราพิจารณาแกนตั้งของแผนภูมิแท่งแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้เริ่มจากศูนย์ จึงอาจจะทำให้เข้าใจผิดได้ว่ารายได้ของบริษัททั้งสองปีนั้นแตกต่างกันมาก ทั้งที่จริงแล้วรายได้ของบริษัททั้งสองนั้นแตกต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ โดยเมื่อเรามีการปรับแกนแนวตั้งนะคะ ให้เริ่มต้นที่ศูนย์ ก็จะพบว่ารายได้ของปีพ.ศ. 2562 เพิ่มขึ้นจากปี 2561 เพียง 7.04 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ในการดูข้อมูลเราก็ควรจะวิเคราะห์ข้อมูลให้ดีนะคะ ว่าข้อมูลเหล่านั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่อาจจะทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนได้ ให้นักเรียนพิจารณายอดขายของบริษัทแห่งหนึ่ง ในปีพ.ศ. 2562 ซึ่งแสดงด้วยกราฟเส้นดังนี้ค่ะ จากข้อมูลนะคะ เราก็จะพบว่ากราฟมีลักษณะใกล้เคียงเส้นตรง อาจจะทำให้เข้าใจผิดว่ายอดขายของบริษัทนี้เพิ่มขึ้นในอัตราที่สม่ำเสมอตลอดปี แต่ถ้าหากเราปรับนะคะ ระยะห่างระหว่างเดือนต่างๆบนแกนนอน ให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่แท้จริงแล้วเราก็อาจจะได้ดังรูปนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่ารายได้หรือยอดขายของบริษัทแห่งนี้ไม่ได้มีลักษณะเป็นเส้นตรง นั่นก็หมายความว่ายอดขายไม่ได้เพิ่มขึ้นในอัตราที่สม่ำเสมอตลอดปีนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนลองยกตัวอย่างประโยชน์ของสถิติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันมา 3 ตัวอย่างนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ของสถิติศาสตร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเรา และนอกจากนี้ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะสามารถประเมินค่าข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับในแต่ละวัน ว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้นะคะ เพื่อเราจะได้เก่งคณิตศาสตร์กันทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ